ดีค่ะชั้นครูโสพิธโสพิ h ชาแนลนะคะวันนี้จะมาชวนเพื่อนๆทำลาบปากาและต้มยำปากาค่ะนะคะปากาเป็นปลาแม่น้ำนะคะที่ได้มานี้คือจากแม่น้ำป่าสักนะเพื่อนในช่วงนี้นะคะนักล้าปลาในแม่น้ำป่าสักคือใช้วิธีการดักขาย เท่านั้นแล้วจะได้ปลาตัวใหญ่ๆมากเลยค่ะนะคะเดี๋ยวเราจะมาลาบนะคะแล้วก็เอากระดูกต้มยำลาบปลาวันนี้นะเพื่อนเราก็จะใส่ข่าตะไคร้ใบมะกรูดนะคะผักชีต้นหอมน้ำมะนาวพริกเข้าวคั่วแล้วก็น้ำปลา แต่สำหรับต้มยำวันนี้นะเพื่อนช่วงนี้เป็นช่วงฤดูกาลของมะกอ,อกป่าเราจะใช้มะกอ,อกป่านะคะในการแทนมะขามเปียกนะคะรสชาติที่ได้จะเป็นอีกรูปแบบหนึ่งนะเพื่อนน้ําของต้มยำนั้นก็จะหวานมาดูนะคะสองเมนูของเราออกมาเป็นอย่างไรเออพื่อนดูน,นะคะปลาตัวนี้ตัวใหญ่มากค่ะ น้ำหนักเกือบ2อกิโลนะคะอันดับแรกนะคะเราจะแล่นะคะแล่แต่เนื้อออกมาเพื่อทำลาบก่อนเพื่อนดูนะคะเอาไปหมกอร่อยนะคะเพื่อนพุงปลาไม่หมกอร่อยนะคะเขาได้ตัดเอาดีออกไปแล้วนะคะตำพริกแกงตำอะไรใส่เรียบร้อยแล้วก็หมก นะคะคอันนี้เดี๋ยวจะหมกหมกไส้ปลาเพื่อมาดูนะคะวิธีการแร่แล่ธรรมดาทั่วไปนะคะ เดี๋ยวเราก็จะดึงกระดูกออกนะคะดึงกระดูกหน้าท้องออกแล้วค่อยสับลาบนะคะส่วนนี้ต้มอร่อยมากค่ะถุงลมปลานะคะเพื่อนเขาจะไม่มีการทิ้งเลยนะคะปลาแม่น้ำเนี่ยทุกส่วนอร่อยหมดค่ะ ส่วนนี้นะเพื่อนหน้าท้องตรงนี้นะคะตัดต้มค่ะมันจะอร่อยมากเพราะว่าเป็นเมื้อล้วนค่ะตรงนี้หน้าท้องนะเพื่อนนะคะหน้าท้องนี่ตัดต้มอ,อร่อยมากเวลาแล่ปลาเพื่อนค่ะ ค่อนข้างนะคะที่จะทำถ้าไม่ชำนาญเนี่ยเนื้อปลาจะเละนะคะถ้าปลาไม่สดทำแบบนี้ก็ไม่ได้นะคะปลาพวกนี้ต้องสดจริงๆคนึงจะทานนะคะเพราะปลาเก็บพวกนี้เป็นปลาเนื้อที่ที่ไม่แน่นมาก ได้เนื้อแบบนี้แล้วเพื่อนพอนั่นเสร็จเราก็ใช้แหนบเนี่ยดึงดึงก้างนะคะเพื่อนนะคะเดี๋ยวเราจะใช้เพื่อนคะเราแล่ได้เรียบร้อยแบบนี้แล้วนะคะเดี๋ยวเราไปต้มก่อนค่ะนะส่วนหัวต้มก่อนเพื่อนคะเรามาดูนะคะว่าเครื่องต้มยำนะคะก่อนที่เราจะเติมน้ํามีอะไรบ้างมีตะไคร้มีข่ามีหอมกระเทียมใบมะกรูดนะคะแล้ววันนี้เราจะต้มใส่มะกอกป่า นะคะเราใส่พร้อมกันไปเลยนะคะเดี๋ยวก็ตั้งน้ําให้เดือดแล้วก็ปลาน้ําเดือดแล้วนะคะทีนี้เราก็จะเอาปลามาใส่นะเพื่อนนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันอีกรอบหนึ่งต้มปลาง่ายๆนะเพื่อนวันนี้เราใส่ด้วยส้มมะกอกปลานะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะเมนูที่หนึ่งต้มยำปลากานะเพื่อนพร้อมทานแล้วค่ะเมนูแรกนะคะเดี๋ยวเราไปดูเมนูที่สองที่สามกันนะคะเรามาดูเมนูที่สองนะเพื่อนอันนี้คือหมกนะคะเราจะทําหมกไส้ปลากาค่ะนะคะเราจะทําหมกไส้ปลากานี้ เราจะตำพริกหอมกระเทียมก่อนนะคะเพื่อนแบลกพอบันนี้นะเพื่อนใส่หอมกระเทียมค่ะเพื่อนดูนะคะเป็นเอกลักษณ์ของอาหารอีสานนะ เขาจะไม่ตําพริกแกงแหลกนะคะเอาหยาบๆนะคะอาศัยนี่เลยคะ่ะเดี๋ยวเราจะห่อไปตองมลไปอบนะคะปรุงรสด้วยอย่างเดียวเลยนะคะเพื่อนเราจะใส่แค่น้ำปลาเท่านั้นนะคะ นี้นะคะเขาสามารถนำพุงมากินได้เพราะว่าเป็นปลาที่กินพืชแลเพืชน,นะคะเป็นปลากินพืชค่ะไม่ได้กินเนื้อน,นะคะฉะนั้นแล้วพุงมันเนี่ยเป็นผักเป็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะที่เขากินมานะคะแล้วเราก็จะใส่ใบมะกรูดต้นหอมต้นหอมมาใส่ก็หั่นหยาบๆนะคะไม่ต้องหั่นละเอียด คุกเข้าไปนี่นะเพื่อน ห่อแบบนี la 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 ้เลยนะคะวิธีการห่อนะคะเราจะมาค่ะนะคะกัดหัวกัดท้ายค่ะเพื่อนวิธีการกัดนะคะคือกัดให้มันแอ่งขึ้นน้ำจะได้ไม่ไหลนะคะเราจะอบด้วยระยะเวลาประมาณ สิบห้านาทีค่ะนะคะสิบห้านาทีอุณหภูมิสองร้อยสามสิบนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าอบเสร็จแล้วจะน่าทานระดับไหนนะคะสองเม,ม,มนูที่สองหมกเครื่องในปลากานะคะดูที่น่าทานไหม ะะปลาพวกนี้เป็นปลาที่กินพืชน,นะเพื่อนทานได้นะคะน้ำมันก็จะเยอะมากค่ะนะคะเราเอามาทานข้าวเหนียวอร่อยมากเลยเพื่อนเมนูที่สองของเรานะคะเดีย๋ยวลองทำทานนะคะเพื่อนๆสําสำหรับลา นะเพื่อนวันนี้เราจะใช้สับลาบทีนี้นะคะเนื้อปลาเนี่ยเพื่อนก้างไม่เยอะเขาจะมีก้างเป็นหนแถวนะคะฉะนั้นแล้วเราจะใช้วิธีการถอนก้างออกก่อนดึงก้างนี่ออกนะเพื่อนก้างข้างตัวเนี่ยค่ะบางคนเขาก็ไม่ดึงเพราะว่าก้างมันไม่ใหญ่แต่ใช้สับให้ละเอียดนะคะ ในเมื่อเราถอนก้างหมดแล้วนะคะเราก็จะมาหั่นนะคะหั่นเป็นชิ้นเล็กๆแล้วก็ค่อยสับก็หั่นแบบนี้แล้วนะเพื่อนสับค่ะนะคะเราจะสับ ะคะเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะปลาที่เราสับหยาบนะคะเดี๋ยวเราจะลาบกันนะคะมาดูตอนลาบอีกรอบนะคะเพื่อนนะคะเราทำสองเมนูเสร็จแล้วนะคะเรามาเตรียมเครื่องลาบค่ะนะคะลาบปลานะคะเราต้องใส่หอมแดงเยอะๆนะคะ สักคายก็ะจะเอาแต่สอส่วนอ่อนๆน,นะคะค่ะอ,อ่อนนะเพื่อนเราจะใช้ส่วนเนื่ออ่อนๆบางๆนะคะฝานบางๆนะคะ ในเมื่อเราหันน่นบางๆนี้แล้วเพื่อนแล้วก็ซอยให้เล็กซอยเล็กๆนะคะนะคะซอยแบบนี้เลยค่ะ ยาวใบเพื่อนก็ตัดนะคะใบมะกรูดเราจะเลาะอาจจพาะตัวเนื้อใบนะคะสันกลางไม่เอาแข็งแต่ถ้าเจอใบอ,อ,อ่อนก็ใช้ได้นะคะแต่นี้ค่อนข้างจะ แกนิดนึงแต่ยังใช้ได้อยู เรียบร้อยแล้วค่ะเพื่อนนะคะาาคา่ะจะใช้ซอยใบหอมชีซอยแบบมะกุูดซอยนะคะหอมแดงซอยเรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะไปทําลาบกันค่ะเื่นคะปลาตร๋ตับไว้นะคะเรียบร้อยแล้วเราก็จะมาทําปลาให้สุกนะคะเราจะใช้วิธีการลวนนะคะเพื่อนนะคะ,เน,คะเนื้อปลาเนี่ย เราก็ใส่นะ้ำไปนิดนึงนะคะเราจะคั่วด้วยการรวนให้เขาสุกเนื้อปลาพวกนี้เราไม่ต้องสับละเอียดนะเราสับหยาบคะสับหย,ยาบหยาบบางคนก็อาจจะหั่นเอาก็ได้ค่ะนะคะแล้วแต่ เราเก็บกล้างออกหมดแล้วเราสามารถหั่นเราก็ได้นะคะกลับยากก็ทานง่าย เพ่นะเนเพราะว่าน้ำแห้งเกินแบบนี้นะเพื่อนนะสุกแล้วค่ะ เราจะใส่น้ำปลาเยอะนิดนึงนะคะเราไม่ใส่น้ำปลานะคะขนาดนี้ก็ประมาณสองช้อนโต๊ะค่ะเพื่อนนะคะใส่คุกกันเลยตามด้วยมะน,นาวนะเพื่อนนะ เราใสน้ำมะน,นาวใสน้ำปลาเรียบร้อยแล้วนะคะตอนนี้ใส่นี่ก่อนเลยค่ะเครื่องหอมนะเพื่อนนะคะก่อนที่เราจะชิมใต่จะไข้ก่อนเลยค่ะ なくなり。 เื่อจะใส่อะไรก่อนหลังล้วได้หมดเลยนะคะเพียงแต่ว่าใส่เครื่องเกือบครบนะคะยกเว้นใบหอมใบบักชีนะคะไว้ใส่ทีหลังเพราะถ้าขวมานนานมันช้ำ อนนี้ได้แล้วนะคะรสชาติใส่พริกค่ะพริกจะเลยใส่ไม่เยอะนะคะเดี๋ยวกินกับลูกโดดด้วยนะคะตามนี้นี่เลยค่ะเขา้าวคั่วเพื่อนนะคะเราใส่ข้าวคั่วประมาณสองช้อนพอไม่ถึงสองช้อนค่ะช้อน cho yeah. ล้มไปแล้วมาใช้ได้เลยนะคะเราใส่ใบหอมเพื่อนจัดจานค่ะนี่ปลาตัวนี้เยอะมากเลยเพื่อนอปลาตัวใหญ่ ยหน้าหน่อยนะคะด้วยหอมพักชีหอมหอมค่ะเสร็จแล้วค่ะอาหารมื้อพิเศษวันนี้ลาบปลาก,กาต้มปลาก,กาแล้วก็หมกข้างในปลาก,กานะคะพร้อมข้าวเหนียวค่ะเพื่อนข้าวเหนียวร้อนๆนะคะ ปลากาเป็นปลาแม่น้ำนะเพื่อนนะมีทั่วไปในประเทศไทยนะคะโดยเฉพาะลูกแม่น้ำป่าสากักแม่น้ำเจ้าพยาเนี่ยจะมีเยอะนะคะและตัวใหญ่มากค่ะบางตัวถึงแปดกิโลสิบกิโลก็มีนะคะปลากานะคะแต่เมื่อเช้าที่เรามาําเนี่ยแค่กิโลกว่าไม่ถึงสองโลนะคะได้เยอะแยะเลยนะคะเพื่อน ไม่มีโอกาสลองซื้อมาทำทานนะคะลาบก็ได้ต้มก็ได้ค่ะนะคะวันนี้ตัวเดียวเราได้ถึงสี่เมนูนะคะตอนนี้ออกมาแล้วสามค่ะคือลาบต้มแล้วก็หมกไส้ปลาก,กานะคะเลครึ่งตัวนะคะเล็กแถบหนึ่งคงจะได้เป็นแกงหน่อไม้ปลากานะคะเพื่อนนะคะเพื่อนๆชมคิดนี้แล้วนะคะลองทำทานนะคะ ถ้าชอบกดไลค์กำลังใจด้วยกดแชร์พร้อมกดติดตามเพื่อที่จะได้พบกับอาหารเมน,นูบ้านๆของเราอีกนะคะสำหรับคลิปนี้้วยเพียงเท่านี้ค่ะสวัสดีค่ะ